ในมือ
วันที่ 27ค่ะ
เมื่อใน
27
27
27มือยังไม่มี31มือเว้ย
ครับผม
วันที่32มันออกพอดี
ค่ะ
ครับปู
สองที่32มันออกวันที่ 36 36มือบ่
เอาปู
โอ้ย31 มือค่ะ
31 ครับปู
31
ครับ
ค่ะ
31กับ36เนาะ
31กับ36โมปู
เออ
ท่านผู้ชมปู31กับ36เอาปูยังยืนยันในชุดในตารางบ่ครับผม
จะล่างคือเรา
ยังยืนยันในชุดในตาราง
เป็นกระแสได้ดังมากกระทางเครื่องนี้แต่ล่างอย่างเดียว
อืม
1 ปีหลุด2 ครั้งนี่ปูยังยืนยันในตารางเพราะว่ามันหลุดจะหนึ่งฟันเก่าหาออกเก่าซี
อืม
พอของปูหัวกระหลุดบ่อยง่ายจ้ะ1 ปีหลุด2 ครั้งกันในตารางคันบ่มีตาราง ออกตัวไหนมาปูกับ บ่ได้ว่านั่น
ครับปู
FC ก็จะเป่าเครียดให้ปู แอดมินก็จะเป่าเครียดให้ปู
ค่ะปู
มันเป็นแค่หมึกและปลายปากกาเป็นแค่สูตรคำนวณ
ครับ บอกไปตามกระแสเลขดังนะปูเนาะ
บ่ไป
ครับ
พระองค์นี้จังได้กับบ่ไป
ครับ
40 50 ปีนี่บ่ไปน้ำกระแสอื่นเอาเจ้าสิจบมาจะทางไหน
ครับ
พอเขากับด็อกเตอร์คือนั่นน่ะ ไปปากกา
ยังยืนยันในชุดในตารางเลยครับท่านผู้ชมพี่น้อง
ในแต่ล่างคือเรา
ครับ
ของปูก็ยังยืนยันในแต่ล่าง
ครับเน้นย้ำมาปู
ฮะ
เน้นย้ำให้ป่ะครับ
พอปูหันย้ำไหม
เอาปูคือสวดยังบ่ครับ
เกิดเงินล้อหา
สวดรอห้าสวดเหรียญรอห้าครับ
เงิน เหรียญรอห้าที่มาสวดครั้งก่อนตั้งแต่วันที่12
ครับ
เมษาเพิ่นหัวก็มาอีกวัน
ครับปู
12 เมษาได้919กับ
ครับ
85มันออก919กับ 58 12 เมษาเบาเถาบ่ทันได้มาเนาะ
โอ้ ยังครับปูยัง
นี่ งวดนี้มาอีกรอบที่สอง
รอบที่สอง
เป็นรอบที่สอง
ครับ
เหรียญนี่เนี่ย
เหรียญที่เอามาสวดบ่ครับปู เอาถ่ายรับชมน้ำกันครับท่านผู้ชมพี่น้อง
มันอย่างปูคือจ่องคักจ่องแน่ค่ะเจ้าค่ะ
<laughs> เพ่งเห็นตัวเลขบ่ปู
เพ่งคักไปค่ะปู
โอ้
เพ่งมันจะเห็น ชัดๆเลยบ่ปู
ตัวนี้สิพ่อสอนหน่อยก็มูเด้อตัวนี้เนี่ย นี่เป็นรอบที่สองสวดจักรอบเลยนะ
รอบที่สอง
สวดรอบที่สอง
ซุ่มที่เอาเหรียญมาสวดวันบ่แม่นมันบ่ตอนอยู่วัดเขาบ่แม่นมันบ่อันนี้ตอนที่สองนะ
แม่นอันนั้นรัชกาลที่สี่ รัชกาลที่
รัชกาลที่ห้านะมาสวดรัชกาลที่หก อันนี้พศ2460เนี่ย
ครับ
โอ้ค่ะ
ครับ2460
นี่ครับ
มันก็ได้เลยก็
สวดเมื่อใดค่ะปูเนี่ย
วังหนึ่งนี่เดียวนี่
โอ้สดสดร้อนๆเลยเนาะค่ะปู
พูดนะคันบ่ค่าอยู่รถนี่แย่
อ๋อนี่เราเหรียญนปูนะครับ ครับพศ2460
60
นี่ครับท่านผู้ชม
เป๋าตัวนี้แหละบ่ต้องเป๋าตัวไกลอ่ะ
ครับ
ค่ะ
เหรียญช้างสามเศียรนะครับปู
ต้องเห็นบ่
ครับ
ท่านี้ไม่เห็นครับ
เดี๋ยวใจเย็นๆเบาเต่าโอ้
ต้นฟ้า
เบาขวนฟ้า
ค่ะเห็นแล้วค่ะปู ค่ะ
เอาควรฟ้าจะยกไปช่วงไหนจะเห็นหน้าปู
ยังไม่เห็นครับยังไม่เห็นครับ
เจ็ด บ่หยอกคือหลายเห็นก็บ่เป็นหยัง
โอ้
ครับ
เป็นร้อยกว่าปีเนาะ105 ปีแล้วครับ
บ่ฮู้จักปูไรตัวคณิตศาสตร์คิดแต่เลข
ค่ะ
นี่ครับเหรียญที่ปู่ทำพิธี
นี่ทำพิธีสวดออกมาเนี่ย
ครับปู่
นี่เอาให้เพิ่นเบิ่งก่อนนะ
เอาครับ
นี่เอาตัวนี้เพิ่นเบิ่งก่อนนี่
ครับปู่
อืม
นี่ เจ็บที่จีไหนอยากกินจีไหนพิจารณาเบิ่ง
ครับ
เนี่ยเบิ่งนึงนี่เวลานี่ตอนนี้
ปู่
ละ
เห็นชัดนะปู่เนาะ093หรือเปล่าปู่
ก็เอาแต่จิตนี้
ครับ เป็นไปได้นะปู่เนาะ ครับ
บ่เท่าจีไป93แต่ว่าปูสายเขมรดับเขา93จักอยู่บ่อยู่
ค่ะ
ดังมาโดดเลข
แต่ว่าแม่หมูว่าเป็น63
เบิดขนาดคันบ่ออก 63บ่มีหมอง
063 เนาะ
063
ออกเลขกัน
แม่นบ่ค่ะปู่
ครับท่านผู้ชม
เบิดเท่านั้นแหละ เพราะว่าลอตเตอรี่อยู่นี่
อืม
ลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นไปตุ้มมาไปเพิ่นแล้ว63 จักไปเลยตี 7นี่
โอ้ ครับปู่
คันออก63อ่ะคันบ่ออกนี่ครับอยู่ทำไม่ได้ที่เขาล่ะ
ค่ะ
เพราะว่าข้าให้ภาษา ไปไหนบ่ได้ที่ตรงบ่เป็นเนี่ย
คือเพิ่งว่ากระสวดแล้วคือจะไปซื้อไว้แท้ค่ะปู่
ฮะ
คือเพิ่งว่ากระสวดแล้วบัดๆไหมค่ะ
เอา
ปูฟันไปก้อนแล้วเนี่ย
โอ
ให้ไป้เอาก้อนไปเลยนี่ตัวนี้
ตรงกับชุดในตารางนะปู่เนาะ
โอ้ค่ะ
ปูให้ไปก้อนแล้วไปแล้ว
ครับ
นี่
อืม
ปูเฮ็ดไปจังจะมือเนี่ย
ค่ะ
ครับนี่ครับ
อืม
ตรงกับชุดในตารางนะครับพี่น้องเห็นชัดเจนไหมครับผม นี่ครับ63 60
นี่เห็นไหม เลขสวดมี3มี0 มี6 ตัวนี้แล้วตัวนี้กลับมาเบิ่ง
ครับ ครับ
ค่ะ
กลับมาเบิ่งขั้นกลับลงมาเป็น1
โอ้นี่บ่ครับ310นี่บ่ครับ
แม่ง
ครับ
ตัดตัวหนึ่งลงมาเป็น61
อืม เป็น
ใช่ของผู้ใหญ่เข้าศูนย์เข้าไป กลับไปกลับมาอีกคือเก่าเห็น้ไหม
โอ ครับก็จะกลับไปเป็น310นะปูเนาะกับในชุดที่ท่านผู้ชม
เนี่ย
ครับ
390ตัวผม
นี่ครับ063 310นะครับเนาะเป็นไปได้กับเบิ่งเอาเด้อครับพี่น้อง นี่ครับ63 61 60เนาะปูเนาะ
ได้จำเลย
ครับเลขสวด เหรียญเนาะพี่น้องครับเหรียญโบราณ
แต่ตัวนี้ปล่อยไป
ครับเหรียญโลหะ ครับ
แล้ว ที่แรกเบอร์นี่ผู้เห็นบ่ทันเห็นดอกเอาไปมาทะเลาะกันหลายพวกไป
ครับ
ไปทะเลาะหลายครับครูบาอาจารย์เพิ่นหลายตัวนี้กับแม่นมันไปทะเลาะกันหลายเอาไปมาปูได้ตัดสินใจปูบ่อยากได้ดอกเนี่ย
ค่ะ
เอาครับ
ปูก็เลยเปลี่ยนไปแต่คันว่าปูเปลี่ยนไปตัวใหม่ปูให้ลูกศิษย์ไปซื้อลอตเตอรี่ไว้คันว่าเปลี่ยนไปตัวใหม่ก็ยังมาต่ำกันอีกอยู่กับตัว
ครับ
ค่ะ
ครับผม
เปลี่ยนตัวนี้ไปก็ยังมาต่ำบัดนี้ปูจะเปลี่ยนตัวใหม่คือเอา
ครับ เอาตัวนี้ก็เปลี่ยนอีกบ่ปู
ฮะ
เอาชุดนี้นะครับ
บ่เปลี่ยนเปลี่ยนบ่เปลี่ยน
เอาชุดนี้ยังหนีบ่ปู ชุดนี้เป็นชุดไหนปูฟันโค้งสุดท้ายหรือจังไหน
ตัวนี้
ครับ
ตัวนี้ก็ให้เขาเบิ่งซะกัน
ครับ
แต่ว่าปูว่า ปูเคยเรียนว่าเลขหลักเลขหลัก เลขหลักมันเนี่ยของปูมันอยู่เนาะ
ครับ
ครับ
ตามหลักที่เขาเบิ่งกันว่าหลักสิบ
ค่ะ
ปู
ปูคืออยู่แต่ตัวเอที่ต้องใช้พื้นที่ตรงว่าคือปูบ่ทันลงให้ดอกว่าตัวเต็มตัวอย่าง
ครับ
ปูกับมักอยู่นี่แหละเนี่ย แต่เอาตัวนี้นี่เห็นมั้ยนี่ตัวตรงมันนี่ตัวตรงมันนี่ตัวตรงมันเลย
ครับ
เนี่ยตัวตรงมัน ขั้นพื้นนี่รุดไป
ครับ
เข้าใจว่า
ครับ
ครับ
ขั้นพื้นนี่รุดไป สีมานี่ปั้งเลยเนี่ย
โอ้ครับ
เป็น 61ทันทีแล้วค่ะ
ขั้นพื้นนี่รุดปั๊บ
ครับ
ติดตัวนี้ทันที
เอา
ค่ะ
กลับมาชนกันนี่ปูนี่ครับ
แมน นั่นนะมาชนกันกับเลขสวด
3663 ครับตรงกับเลขสวด
อืม
เอาละปู
ฮะมา
คือว่าจะเปลี่ยนเป็นตัวอีก
ปูน่ะ
ครับ
อย่าฟ้าวเยอะใจ
<laughs> เอาคือเราจะเปลี่ยนไปไหน FC จะบอกคือจะบ่หลายตัวบ่ปู FC จะบ่ว่าบ่
บ่หลายบ่หลาย
ครับผม
ปูจิเปลี่ยนอยู่
<laughs>
แจ้งจิจันลงไปน่ะ
ให้เด็ดครับ
นี่ก็จังลงเย็ด
ครับ
ให้จิจ่อลงไป
ให้จ่อยมาปู
ปูเจ็ดที่แอดมินเฮา
ครับ
ครับ
ปูยังยืนยันอยู่ในนี่คือเก่า
อยู่ในตาราง
อยู่ในช่องตารางสี่เหลี่ยมถ้าบ่มักที่ปูจับปูให้เอาตัวนี้ไปวิ่งน้ำกัน
ครับผม ครับ
ไปวิ่งใส่น้ำกัน
ครับโอ้
คือปูยืน376ปูกับยืนไหนนั่น673
ครับ
กันตามหลักของปูมา
ชุดสามตัวนี่เปลี่ยนมันบ่ปู ชุดสามตัวเนี่ย
ที่แยกไปแล้ว
ครับ
มันแบบไปตามกันหลาย
ครับ
ตัวนี้เอาไปตั้งแต่โอ้หลายมือแล้ว
ครับผม
อันนี้เบาเสาได้ไหม
ย่างปูเน้นบ่ครับตัวนี้ชุดเนี่ย
เนี่ย
ย่างครับ
ปูเนี่ยนี่
ครับใน
เอา
417ก็อยู่ในตารางของปูเนาะ
นี่นี่
ครับผม
417
อืมครับ
ครับ
7 1 4 หรือ4 7 1
ครับผม
อยู่นี่นี่3 1 0มันบ่
ครับ
เลขตาราง063 063วนกันหมดอยู่ในตาราง
อืมค่ะ
ปูว่ากันเลขในตารางกับเลขตรวจตรงตัวไหนเอามาตัวหมดบ่มีเปลี่ยน
ครับ
ค่ะ
ครับ
เก็บที่เฮาเอาไปจับเลย
เอาไปจับเลยนะปูเนาะ
เอาไปจับเลยอยู่นี่
ครับ
บ่ต้องไปเฮือตามกระแสเลขที่มา
ค่ะ ชัดกันบ่เนาะค่ะนี่ละค่ะไผตีเป็นตัวใดนะคะก็อย่าลืมเมนเข้ามาบอกเกดน้ำแน่เด้อค่ะสำหรับท่านใดนะคะ ที่เขามารับชมรับฟังแล้วนะคะ เกดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่องแม่เกดพาโชคด้วยนะคะ ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อจะบ่พลาดตัวเลขเด็ดๆแนวทางดีๆจากทางช่องเนาะค่ะเนาะนี่ละค่ะโค้งสุดท้ายของปูนะคะก็แคปหน้าจอไว้เลยนะคะ47171ล่าง3536นะคะค่ะ แล้วก็เลขรอหานะคะ 063 310 636110 นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เกดก็ฝากไว้เพียงเท่านี้พบพ้อกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณค่ะ